สบายดีสวัสดีลุงป้านะชื่อสุคนเด้อจ้ามื้อนี้กามาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องแพรวกับสิพาเบิ่งแม่เพิ่นขึ้นเอามะขามส้มเนาะ ไปกินน้ำเลงแล้วก็เอาไปไว้ครับขี้คายพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้าป้าลุง นี่เพิ่นกำลังขึ้นกรงไม้เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ขึ้นน้ำมะขามก่อน ขึ้นน้ำมะขามมาแกะ โอ้ยคัด
<laughs>
เอาไว้คัดขี้ไข่ก็
เอาไปขัดผิวให้ผิวขาว
เอาเอาไว้ใส่ตำมะหุงก็ได้ เพราะว่าคามสมเห็ดน้ำคามเปียกไว้เด้
<laughs> ขึ้นได้อยู่บ่
แต่หลู่แทนนี่พอแห้งอยู่แล้วเนาะ
เมื่อเราเห็นทางแต่นนะ
เห็นบ่
อืม
เห็นในไทย
ให้นี่แหละให้นี่แหละ
เออเห็นตัวอันนี้
ห้องประตูอะ
เธอนี่ไม่ธรรมดานะ
บ่มันอยู่แถวปลายโห ห้างในเน็ตนะ
ปึ๊บ
ไปใช่แล้วเนมบ่เห็นแล้วได้เนี่ย
เตรียมเก็บนะคะ
อ้าวคือว่าใส่ถุงเลย
โอ้ลืมใส่ นี่คงใส่
อ้าวใส่ถุงถุงส่งจ้ะได้ถุงเสือถุงส่งจ้ะ
มันน้อยมันลาย
มันน้อยมันหลาย
ให้ง่ายไปทนอ สิขอยังน้องก็ให้
ร้องเพลงยังดีมาสิ
รักทั้งใจ เอออาย
พวกนั้นพี่น้องขึ้นดิดปลายตดโปดแล้วโอ้โอ้
ก็หลงกายฮะ
ไปเดียวก็จะไปเก็บนะพี่น้อง สมคุณของมะขามกะ มีไว้เพื่อ ขับผิวเนาะ แล้วก็กินส้ม
เอาไปกินส้ม
กินส้มนำเอาไปขัดผิวนำ แล้วก็เอาไปใส่แบบอาหารกะสิมีรสชาติที่เปรี้ยวๆนิดนึงเนาะผสมมะนาว
จะตำมะหุงเด้ใส่อัน นั่นใส่นี่ โอ้มะขามสุกหลายหลีมื้อนี้คือสิพอแล้วมื้อใหม่สิขึ้นเอาอีกก่อน สุกหลายหลีมะขามค่ะ
ต้นมะม่วงยังมีดอกพอดอก
อยู่ในเมืองทอง จึงจำจากไปเนาะ
เฮ็ดแต่กัน
ทั้งที่เขาสอง ผูกสัมพันธ์ใจ กำลัง บอกให้ว่าสิบ่ลืมบ่ไหล
ลองดังๆหนึ่งว่าอยากได้ยิน
อายก็เงียบไป จะเป็นจังไดอายบ่ติดต่อ อายเอ้ย ฮู้ว่า
ได้ยินเสียงน้องบ่
ฮัลโหลได้ยินบ่
ได้ยิน
โทรหากันแล้วมาเฟซกันแล้วสัญญาณบ่พอ ผ่านเฟซบุ๊กที่เคยติดต่อ
เคยติดต่อ
บ่มีแววอาย ต่อฟ้า ปัญญาแล้ว
บัดนี้เราก็จะขอเก็บมะขามกันเลยจ้าป้าลุง
ก่อนแล้วน้องแก้ว
อันนี้ก็จะเป็นมะขามที่เราเก็บมาเนาะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย อันนี้ก็เป็นมะขามที่เรา เอาได้เนาะแม่เพิ่งเขียนมากๆก็มีกองหลายเนาะบัดนี้เราก็สิเอาไปแกนมาจ้าป้า ตัวนี้แม่เพิ่นก็ลงออกจากกกมะขามแล้วเนาะจ้าป้าลุง
ความสุขหลายเลยเนาะ ผักกะลีค่ะไปเก็บ ไปแล้วไปแกะเม็ดมันออกเนาะพี่น้องถูก
เก็บไปเห็ดผิว
เต็มถงขึ้นติดปลายเลย แล้วเราก็ที
เอาไปปอกเปลือก
เอาไว้ คัดขี้ไคร้หรือเอาไว้หั่นแกะใส่กระพุกไว้กินยำแรงก็ได้เนาะ
กินยำแรกก็แซ่บใช่ไหมนี่
แม่นแซ่บได้
แต่เก่าเขากินกับอีปิ่มกินจำแจ่วแซ่บเซ่อจนเบิดของแม่เฒ่า
อืม
ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาคำแล้วเรียบร้อยเนาะก็มีลายสมควรบัดนี้เขาก็
นี่เนาะพี่น้อง
สิมาปอกเปลือกเนาะ เปลือกมะขามแล้วก็เอามันมาใส่ถุงเนาะ
แต่ยังบริแกะเม็ดได้
ถุงหายถุงหายถุงหาย อ่ะลงมาก่อน
ทิ้งอันอันนี้ใส่ทีเด้อ
อยากลองชิมดูว่าหรือเปล่า
ที่มันสิ แก้มขามพี่น้องหลังจากที่ขึ้นเนาะ เอาโว้ย ลง แก้นี่ มันเอาเม็ดมันออกนี่สิโอเคอยู่ เดี๋ยวมันจะ
มันโคตรพอ
เก็บได้ดน
ดำบายอันนี้นะ อากาศหนาวหนาวมื้อนี่ น่าจะอยากอาบน้ำ
นี่
เยาวชนวางน้ำ
เราไปอาบข้างในห้องค่ะ
เออ
ก็หนาวแล้ว
เยาวชนต้องหมักความสะอาดแต่เยาวชนบ่อาบน้ำ
จนแห้งเนาะ
ก็ได้เอาไปกินส้มนะ
เมื่อนี้มันค่ำแล้วก็เลย
เอาไปขัดผิวใส่กับยังนะ
คัดละล่านี่ได้ใส่กับน้ำผึ้งเห็นเท่าแก่เราคัดแต่ก็
เอาน้ำผึ้งมีเด้อ
บ่มีแล้วจะคัดละล่านี่แหละ
อืม
ใส่รถ
ใส่
ใส่นี่ด้วย
ใส่ใส่น้ำ
ไปจำไป จังมือเขาจะขึ้นเอาอีกแล้วก็ เอาเม็ดมันออกมาเนี่ย แมว
มือยัง สีผิวของกับสีมะขามนี่คือเนียนกันเลยวะ คนเนียน
โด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 ยาโดยาโด
ไลท์คลีน
เอ๊ะมันได้บักลายหนึ่งเลยเนี่ยเขาขายนี่ก็ หลายบาทเติบได้เนี่ย
ใคร
หลายพันเติบพันจี พันโตก็จะแก้เรียบร้อยค่ะ เขาแก้เอาไว้เองแบบนี้สบาย แต่เขาต้องเอาเมล็ดมันออก
แต่ก็ ใช่
เพื่อบ่ให้มันเป็นนั่นน่ะเด้
เป็นไร
มอดเจาะในมัน
โอ้ยมือเขามีแต่มือใหญ่ๆ นี่ <laughs> ปกปก ทับทิมยังมันเป็นยังมาจากหายมันเปรี้ยวอ่ะ
แล้วมันส้ม
สีก็สีหวาน
หมากน้อยๆเจ้าคือว่า
แต่ว่าโอ้ สมสมแบบ สมแบบสมเวอร์ อืม
ฟังไม่ไหวนะอย่างเงี้ย เปรี้ยวเกิน หมากบัวซุกอันนี้ ว่าจะต้มกินแกง โอ้น้ำลายยี่หกน้ำ โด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 เอ อย่าหยอกกัน
โอ้ my god
โดโด
ยิ้มได้
โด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 อย่าหยอกกันโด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 
โดโดโดดูดูดูโดโด บอปอกเละปะเละปะเละเลย สีมันกับหน้าไว้ก็ได้นะ
เมื่อไรบ่ได้ไปใส่สีเอามิดมันออกหมดเลย ให้มันเลือแต่เนื้อบักขาม
นี่อุ้ยขบมือ
คอยมีหมู่หลาย ขอเอาใจหมู่คอยแน่ตี ลองหน่อยได้อีกแล้วบัดนี้
ว่าเมียเจ้าผู้นี้
คือบ่มีเวลา บ่
เอาใจ เจ้าอย่ามาเถียงมาเก็บเออสิน้ำตาไหล บาโลดว่าปะไว้ไว้
เอาไว้ไว้
ไว้น้ำใจน้ำเจ้าเลยนะ
โดยโดยดีดี อย่าหยอกกันนะ
มาดูโด
เออโดไอโดโด โดโดบักโดโดกะมาแต่นากะมาน้ำบักโดโดนะก็ได้
ญาติมันโคตรมาจากทางเลย ซุปไข่นิ้วนี่ใกล้สิครบ
เสียงแคนเคยฟังเดี๋ยวนี้ไปดังอยู่ทางใต้ สาวคุ้มเหนือยังพอจำได้ บ่ไกลบ่ไกลดังมาวอนวอน
เพลงอย่างเด่น
เสียงแคนตัวเก่าก่อนเคยมาเป่ากล่อมน้องเบิดคืน เป่า
เป่า
จนเด็กจนเดินแต่ก่อนยังเดิน
เป่า
น้องแพรวหัวเราะใหญ่เลย ยังแทนแทนใจ ลองดูแพรวเพลงให้ป้าลุงพัง
ลองเป็น เจ้าเอาไปร้องเพลงเลยเสือจะร้องเพลงไปยิงกับชายในเฮา มีบทเป็นผู้ชายตลอด ระเบิดผู้ชายตลอด ไม่เดี๋ยวร้องกับผู้ชายเขากับเป็นเสียงผู้ชายได้ เสียงมันโบแม่
โอ้ใกล้สิแล้วแล้วเด้ น่ะ <laughs> สมเล็กเด็กตัด
ผ่านปุ๊บ
ผ่านปุ๊บปั๊บเลย แก้มคำได้ไปอาบน้ำเลยนางเด้อ
อืม
น้ำในห้องน้ำมันมีน้ำอยู่ค่ะ
อืมเขาก็ กินส้มก็อยากกินส้มใช่ไหม
อย่า เดี๋ยวขี้แตกขี้แตนเลยนะ
ที่แตกดอกวันนี้ถ่ายมาเลย ถ่ายจวกๆเลย กินเก่งมันกินส้มมาคะต้องมาเก็บติดทองไว้อะ ส่วนก็มากระสัน มา
โอ้เดี๋ยวลายลีโอ้ ลายลี
เผ็ดเลยกะทิเผ็ด เอาละใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องแพนเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพนลงเนาะคลิปนี้ก็คำว่าสบายดีจ้าป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า
สบายดีจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวหน่อยเด้อพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดี
บ่มีมือสบาย
บ๊ายบายน้องแพรวบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง